สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ใกล้สิ้นเดือนเข้าไปทุกทีแล้วนะฮะทุกคนครับก็จะผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับไตรมาสแรกนะครับแล้วก็หลายๆคนก็รออยู่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็น่าจะได้ทราบข้อมูลกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีอัปเดตเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องเงินดิจิทัลด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะช่วงนี้ร้อนจัดนะครับหลายๆคนเนี่ยที่อยู่บ้านนะครับหรือกลางค่ำกลางคืนเองเนี่ยนะฮะเราใช้ไฟกันเยอะมากขึ้นช่วงนี้ค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้นในหลายๆบ้านด้วยนะครับบางบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเท่าตัวนะครับหลายคนก็บอกโอ้โหไม่ไหวเลยนะฮะเพราะว่ารายได้เอามาจ่ายค่าไฟกันไปหมดเลยนะครับบางรายต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าเรานั้นถูกจดเลขถูกหรือเปล่านะบางที่เนี่ยจดเลขไปผิดจากค่าไฟเดือนละสามร้อยกว่าบาทครับปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าพัน กว่าบาทก็มีทีนี้เราต้องดูให้ดีนะฮะค่าไฟปลอมบิลค่าไฟปลอมก็เยอะด้วยนะครับฉะนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ มีประชาชนรายหนึ่งนะครับในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับก็มาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่นะฮะเนื่องจากว่าบิลค่าไฟนั้นสูงกว่าปกติครับโดยปกติแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะจะเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทครับแต่กลายเป็นว่า เดือนกุมภาพันธ์ จ่ายค่าไฟเนี่ยนะฮะต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยไปเช็คมาแล้วเนี่ย ห้าพัน กว่าบาทครับทีนี้ก็มีการติดต่อเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างไรนะครับก็ต้องมาร้องกับสื่อมวลชนนะฮะ นายเฉลิมศักดิ์แม้นพยัคฆ์ครับอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นผู้ร้องเรียนครับก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เช่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กับลูกชายมานานกว่าสองปีแล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าอยู่กันแค่สองคน จึงไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้าอะไรกันมากนักนะครับรวมๆแล้วเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยก็จะใช้ไฟประมาณสักร้อยกว่าหน่วยนะถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็สามร้อยกว่าบาทครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีแค่ทีวีมีพัดลมมีเครื่องซักผ้าแค่นั้นเองครับ จนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทางไฟฟ้าเนี่ยเขาได้เข้ามาเปลี่ยนมิเตอร์ให้ใหม่ เพื่อที่จะให้เป็นระบบที่มีตัวเลขดิจิทัลขึ้นมา ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนกันทั้งจังหวัดนะครับตนเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์บิลค่าไฟฟ้าเนี่ย ไม่มีส่งมาให้เหมือนทุกครั้งทีนี้ก็เริ่มเอะใจแล้วครับกลัวว่าจะโดนตัดหม้อไฟโดนตัดไฟหรือเปล่านะก็เลยลองเอาบิลเก่าเนี่ยเอามาสแกนดูครับ ก็พบว่ามียอดค่าไฟเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ หน่วย ยอดค้างชำระคิดเป็นเงินก็ ห้าพัน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ ซึ่งตอนนั้นตัวเองสแกนโอ้โหตกใจสิครับ นะคิดว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆสาเหตุน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ใหม่อย่างแน่นอนครับแล้วก็ความผิดพลาดในครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของตนอย่างแน่นอนน่าจะเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่ที่มาจดเนี่ยนะฮะ ที่อาจจะมีการจดไปผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งการไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่ก็ออกบิลมาให้นะครับซึ่งค่าไฟเดือนมีนาคม เดือนกุมภาเนี่ยโดนไป ห้าพัน กว่าบาทนะครับแต่เขายังไม่ได้จ่ายนะเพราะว่าเขาก็ต้องให้เขาไปตรวจสอบก่อนแต่พอเดือนมีนาคมเนี่ยบิลกลับมา อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทเหมือนเดิมเหมือนที่ตัวเองเคยใช้นะครับมีเพียงแค่เดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นแหละฮะที่สูงเกินจริงนะครับทีนี้เนี่ยคุณเฉลิมศักดิ์ก็บอกว่า ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นลูกจ้างส่งแก๊สครับมีค่าจ้างเนี่ยนะฮะก็วันละสามร้อยกว่าบาทไม่มีกำลังมากพอครับที่จะมาจ่ายค่าไฟยอดเดือนกุมภาพันธ์ตั้ง ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยนะฮะหากเจ้าหน้าที่จะมาตัดไฟก็คงต้องยอมแหละครับเพราะว่ามันเกินกำลังของตนเองจริงๆครับซึ่งทางตัวเองเนี่ย ก็ได้ทำการแจ้งเรื่องดังกล่าวไปแล้วประมาณสักห้าวันครับแต่ก็ยังไม่มีคนของการไฟฟ้าติดต่อมาแต่อย่างไรนะฮะก็จึงมา แจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ หลังจากนี้นะฮะก็น่าจะได้ มีความคืบหน้ามากขึ้นเพราะว่ามันเกินไปจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยผมก็สอบถามดูนะครับว่าเอ๊ะเดือนนี้เนี่ยหลายๆคนเสียค่าไฟกันไปเท่าไหร่นะครับบางคนก็บอกโหบานเลยทีเดียวนะฮะจากเก้าร้อยขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็มีจากสามร้อยไปเป็นเจ็ดร้อยนะฮะจาก สองพันสามร้อย ไปเป็น สามพัน หลายๆคนก็ขึ้นเท่าตัวเลยนะครับฉะนั้นช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะฮะค่าไฟแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยนะครับบางคนเนี่ยไม่มีแอร์นะบ้านบางคนไม่มีแอร์เนี่ยนะฮะยังเสียค่าไฟเพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยมันร้อนมันนอนไม่หลับจริงๆนะฮะนอนไม่ได้ก็ต้องเปิดเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก็หวังว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะจะมีการปรับลดค่าไฟลงมาบ้างนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้อากาศร้อนจริงๆครับแล้วก็นับวันเนี่ยอากาศมันก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตัวเลขอุณหภูมิของไทยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะหลายพื้นที่อุณหภูมินั้นสี่สิบกว่าองศานะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มาอีกเรื่องนึงครับพาไปที่จังหวัดลพบุรีกันหน่อยครับโอ้โหเรื่องลิงเนี่ยนะแก้ไขปัญหากันไม่จบสักทีนะครับแล้วก็เป็นปัญหามานานแล้วด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพระปรางสามยอดบริเวณนั้นนะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับทำมาหากินไม่ได้แล้วครับเนื่องจากว่าลิงเนี่ยมันไปบุกบ้านของชาวบ้านนะครับจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำให้ลิงเคยตัว ทำให้ลิงนั้นไม่สามารถไปหาอาหารกินเองได้นะฮะพอไม่สามารถไปหาอาหารกินเองได้ไม่มีคนมาให้อาหารมันก็หิวเพราะว่ามันเพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับมันก็ไปลัดเลาะตามบ้านประชาชนทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ เขาก็มีปฏิบัติการครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับก็จะจับลิงจับลิงเกเรก่อนจับลิงหัวโจกก่อนที่มันเป็นหัวโจกในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักห้าสิบตัวเพื่อย้ายไปอยู่ที่จังหวัด นครนายก นะฮะแต่จับเมื่อวานนี้ตั้งเป้าไว้ห้าสิบใช่ไหมฮะ จับไปได้แค่ประมาณ เก้าถึงสิบ ตัวเท่านั้นเองลิงรู้ทันครับนะฮะลิงรู้ทัน ลิงเอาอาหารไปล่อมันใช่ไหมฮะเอาอาหารไปล่อมันมันก็ไปแย่ๆเอานิ้วแย่ๆไม่ได้เข้าสักทีพอประตูจะปิดก็จับมันไม่ได้มันวิ่งออกมาได้อีกแล้วไอ้ที่จับได้เนี่ยก็ดันไปจับได้ลิงลูกลิงตัวเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ลิงหัวโจกลิงหัวโจกจับมันไม่ได้ครับมันฉลาดกว่าคนอีกฉลาดกว่าเจ้าหน้าที่อีกเนี่ยนะฮะก็สืบเนื่องมาด้วย ย่านโรงหนังเก่าถนนราชดำเนินตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะฮะ ก็มีลิงเนี่ยไปกระชากแย่งอาหารของชาวบ้าน นะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ถูกทำร้ายหลายต่อหลายครั้งครับ ชาวบ้านเองนะฮะก็บอกว่า หากเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้จับไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเข้ามาก่อกวนคนและลิงเหล่านี้ไม่กลัวคนนะครับดุร้ายเพราะว่าต้องการอาหาร ล่าสุดเนี่ยนะฮะนายสุทธิพงษ์แกมทับทิมผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีครับพร้อมด้วยนายเกลิกวิทย์ภูมิพยัคฆ์หัวหน้าเขตล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชจังหวัดลพบุรีก็นำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับประมาณสักแปดคนเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน นะดำเนินการจับลิงที่มีพฤติกรรมดุร้ายแย่งชิงอาหารของประชาชนนะฮะก็สามวันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับเป้าหมายสามวันเนี่ยประมาณห้าสิบตัวเมื่อวานได้ไปแล้ว ประมาณสิบตัวนะแต่ก็ไม่ได้ลิงหัวโจกเนี่ยเนี่ยทุกคนดูภาพนะดูภาพนี้นะแล้วทุกคนจะเห็นเนี่ยลิงมันรู้ทันมันมองข้างบนเห็นไหมมันต้องรู้อันนี้มันเหมือนกรงหนูนะแต่เป็นกรงจับลิงก็แย่แย่เห็นไหมฮะมันรู้ว่ามันจะโดนอะไรเห็นไหมครับไม่ได้จับมันไม่ได้ครับจับไม่ได้หรอกฮะลิงหัวโจกพวกนี้นะครับมันมีวิวัฒนามีวิวัฒนาการมันโดนมาเยอะแล้วนะครับมันก็ไปคุยกันปรึกษากันมันต้องมาแนวนี้แน่เลยนะฮะทีนี้เนี่ยสำหรับวิธีการเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะเขาจะใช้วิธีการ ยิงยาสลบนะฮะเพื่อที่จะจับลิง แต่ไปประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเนื่องจากว่ามีอาคารสูงเยอะ ซึ่งหลังจากที่ยิงยาสลบไปแล้วเนี่ยลิงจะสลบก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีถ้าหากยิงไปแล้ว ลิงมันวิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนตึกไปอยู่บนซอกไปอยู่อะไรเงี้ยก็จะจับยากอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับก็เลยใช้วิธีนี้ครับเอาข้าวโพดเนี่ยไปแขวนไว้ในกรงเหมือนกรงดักหนูนะแต่มันใหญ่หน่อยเพราะไว้ดักสัตว์ใหญ่นะครับไปแขวนเอาไว้นะครับเพื่อที่จับลิงนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้ลิงตามไม่ได้ลิงที่ต้องการนะฮะไปได้ลิงตัวเนี่ยพอมันไปวิ่งตัดหน้ารถเขาก็รถคว่ำอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลก็พบว่าประชากรลิงในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยมีประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ตัว ตัวเลขนี้นะครับยังไม่รวมลิงที่อยู่รอบนอกเขตเทศบาลนะแต่เขาทำหมันไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่ย่านโรงหนังเก่าเนี่ยนะฮะก็บอกว่า ถ้าจับไปให้หมดนะให้มันลดลงบ้างก็ดีนะฮะเพราะว่าลิงย่านนี้เนี่ยดุร้ายแตกต่างจากลิงโซนพระปรางสามยอด เนื่องจากว่าลิงย่านนี้เนี่ยย่านโรงหนังเก่าเนี่ยไม่มีของกิน จะวิ่งมากระชากของจากชาวบ้านหากใครไม่ยอมปล่อยให้มันเนี่ยนะฮะมันก็จะสู้โดยไม่กลัวคนนะครับบางคนก็โดนกัด แล้วก็เป็นแบบนี้มานานแล้วครับอีกทั้งลิงย่านนี้เนี่ยนะฮะก็ข้ามไปโซนพระปรางไม่ได้ด้วยเพราะมันคนละเขตกันคนละพรรคคนละพวกข้ามไปเดี๋ยวก็ตีกันอีกนะฮะยกพวกตีกันอีกนะครับ ขณะที่นายสมชายมานศรีนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลพระปรางสามยอดก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะมันก็มีลูกหลานแพร่พันธุ์กันมากขึ้น อาศัยอยู่ตามตึกก็ไปกัดสายไฟเขาเอาไฟส่องสว่างมาติดไม่กี่วันก็กัดขาดกันหมดหากเป็นไปได้ก็อยากให้ลดลงนะฮะสำหรับประชากรลิงดูเหมือนน่าสงสารนะฮะเนี่ยพอโดนอยู่ในกรงเนี่ยตาแบ๊วเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะจับลิงประมาณสักห้าสิบตัวซึ่งเป็นหัวโจกนะครับก็จะเอาไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งจังหวัดนครนายกแบบถาวรไม่นำกลับมาอีกแล้วนะฮะนะแม้จะทำหมันแล้วก็ตามนะครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งเป็นสวนเอ่อเป็นสวนลิงตำบลโพเก้าต้นที่กำลังสร้างอยู่อันนี้ใหญ่โตเลยนะฮะแต่ยังไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำไปไว้พื้นที่นี้อีกนะฮะล่าสุดเนี่ยที่นครนายกก็บอกโอ้ยังไม่รู้เลยว่าจะนำลิงลพบุรีมาไว้ที่นี่นะก็รู้สึกกังวลใจเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยคนไหนนะครับนะฮะหรือนักท่องเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับหรือจังหวัดไหนก็ตามที่มีลิงเนี่ยนะครับแล้วโดนลิงทำร้ายครับนะเขาจะช่วยเหลือสูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับล่าสุดบังคับมาบังคับใช้แล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็บอกว่ากรณีได้รับบาดเจ็บนะทุพพลภาพอัมพาตนะครับตาบอดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับได้รับ หนึ่งแสน บาทนะตาบอดสองข้างหรือแขนขาข้างใดข้างหนึ่งหรือขากับตามารวมกันแล้วรวมเป็นสองเนี่ยนะฮะก็จะ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็บาดเจ็บทั่วไปจะได้รับค่ารักษาพยาบาลนะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ถ้าจะต้องหยุดงานเนี่ยก็หยุดงานได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับในกรณีเสียชีวิตนะก็จะช่วยช่วยเหลือค่าเยียวยา หนึ่งแสน บาทนะครับใครที่ถูกลิงทำร้ายนะครับก็สามารถไปประสานงานกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ในท้องที่เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานะครับ ไม่ไหวจริงๆนะฮะสู้กับลิงไม่ได้หรอกครับคนเนี่ยนะฮะลิงมันไวนะครับแล้วก็อันตรายด้วยนะฮะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวลพบุรีแล้วก็มีชาวบางขุนเทียนก็โดนนะผมเห็นข่าวพี่น้องชาวบางขุนเทียนนะก็มีลิงเยอะเหมือนกันก็มาก่อกวนชาวบ้านนะครับเราเคยชินไงเห็นสัตว์ก็ให้อาหารให้จนมันไปหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หากินไม่ได้แล้วจะเอาไปปล่อยในป่าก็ไม่ได้แล้วนะหากินกันไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ในป่าก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่มีอะไรให้กินท้ายที่สุดก็ต้องออกมาเหมือนช้างป่านะครับถึงช่วงนึงก็ต้องออกมาในบ้านชาวบ้านนะครับฉะนั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาไม่ให้มันขยายพันธุ์ขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้มาดูอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้หลายๆคนติดตามกันมาแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ทนายตั้มนะครับได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหถ้าออกมาแฉแล้วก็มีหลักฐานครบเนี่ยนะฮะสะเทือนไปหมดเลยนะครับทนายตั้มเองก็บอกว่าถ้าเปิดเผยเรื่องนี้ไปเนี่ยครอบครัวเดือดร้อนแน่นอนแต่ก็อยากจะทำเพื่อชาติอยากทำเพื่อประเทศไทยนะครับอ่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทนายตั้มนะครับหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ก็ออกมาเปิดเผยแล้วก็แถลงข่าวเปิดโปงขบวนการรับส่วยที่มีความเชื่อมโยงกับนายตำรวจระดับสูง ทนายตั้มบอกว่าตนออกมาแถลงในครั้งนี้ ไม่ได้มาแฉใคร นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยทุกคนจะได้รู้แล้วก็ช่วยกันหยุดยั้งไม่ให้คนพวกนี้ทำต่อไปเรื่อยๆ ก็มีการพูดถึงสามตัวละครหลักๆคนแรกก็คือดาบยาว มีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งให้ข้างบน คนที่สองคือรองฟางคนสนิทของบิ๊กต่อมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้คนสุดท้ายคือบิ๊กโจ๊กนะเก็บยอดตั๋วส่งหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเก็บยอดคอมมานโดนะสอทเว็บพนันบ่อนพนันเงินกู้ไทยแขกหวยใต้ดินสถานบันเทิงร้านอาบอบนวดร้านเหล้าที่มี พี อาร์ บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่หนีภาษีตลาดนัดสถานบันเทิงโอ้ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสีเทานะฮะ นะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับตำรวจไซเบอร์เนี่ยทนายตั้มบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการไหนก็แล้วแต่นะจะมีคนอยากย้ายไปอยู่เพราะว่ามีผลประโยชน์มหาศาลโดยเฉพาะเว็บพนันในเมืองไทยนะครับที่มีเป็นพันๆหมื่นๆเว็บเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะจับขนาดไหนนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงไอ้เว็บพนันเหล่านี้ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยทีมเก็บส่วยภาคเหนือนะฮะเขาก็จะมีทีมเก็บส่วยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ นะครับทนายตั้มบอกว่าทีมที่มีรายได้มากที่สุดเก็บส่งนายได้มากที่สุดคือทีมภาคตะวันออกส่วนทีมภาคใต้นั้นจะเก็บได้น้อยหน่อยเขาก็จะมีวิธีการแบบเหมาจ่ายนะครับอย่างไรก็ตามข้อมูลเหล่านี้ทนายตั้มบอกว่าได้มาจากสายลับและสายลับยังให้ข้อมูลว่ารองฟางได้ถือบัญชีม้าชื่อคชาชาญนะการทำงานของกลุ่มนี้ก่อนที่จะส่งตั๋วให้รองฟางดาบยาวจะเป็นผู้รวบรวมโดยถือบัญชีม้าอยู่สองอัน โอ้อันนี้มันแบบครบเลยนะฮะอันนี้เราต้องติดตามกันต่อเพราะว่าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ นะฮะทนายตั้มเมื่อช่วงเช้าก็โทรสายสดๆเลยนะฮะโทรไปหาบิ๊กเต่าบอกว่าจะเอาหลักฐานเหล่านี้ไปยื่นให้ รอดูต่อไปนะครับว่าในวงการตำรวจจะเป็นอย่างไรช่วงนี้นะฮะข่าวเยอะมากแล้วก็ออกมาแฉกันเยอะมากมีหลักธงหลักฐานอะไรนะครับอยู่กันนิ่งไม่ได้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะฮะเดือนหน้าก็จะเกณฑ์ทหารกันแล้วนะฮะข่าวเกี่ยวกับทหารก็ออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดตามนะประเด็น สงกรานต์กันด้วยที่จะจัดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับในแต่ละพื้นที่ก็จะเริ่มมีการแถลงข่าวแล้วว่าจัดอะไรวันไหนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ มาติดตามประเด็นทหารเกณฑ์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงทหารเกณฑ์กันแล้วนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับล่าสุดหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวกันแล้วนะครับว่าทหารถูกลงโทษโดยการล่ามโซ่ตรวนนะครับทีนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะคุณสุทินคลังแสงก็ออกมาพูดถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวลบเกี่ยวกับทหารเกณฑ์ในช่วงนี้นะครับ คุณอนุทินก็บอกว่าได้มีการสั่งการให้กองทัพเนี่ยได้มีการชี้แจงอย่างรวดเร็วนะครับบางเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับอย่างเช่นการลงโทษทหารนั้นเนี่ยเขามีระบบระเบียบวินัยลงโทษอยู่แล้วนะครับทหารที่ละเมิดกฎนะฮะละเมิดแบบซ้ำซากนะการลงโทษก็จะเป็นไปตามลำดับนะครับไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่จะถูกล่ามโซ่ตรวนนะครับเนื่องจากว่าเขาหลบหนีจากค่ายแล้วก็ทำผิดทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ก็ไม่ต่างกับนักโทษคนอื่น นะที่ถูกล่ามโซ่ตรวนนะครับย้ำว่านี่ไม่ใช่การทำโทษโดยพละการสามารถอธิบายได้นะครับว่าพลทหารเหล่านี้ทำผิดกี่ครั้งละเมิดกี่ครั้งฝ่าฝืนกี่รอบนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องอธิบายให้คนไทยได้ทราบว่าทหาร เข้ามาฝึกให้เป็นนักรบ ไม่ได้ฝึกให้เป็นศิลปิน ต้องมีความอดทน เพราะว่าเขาฝึกให้ทนกับแรงกดดัน นะแรงกดดันมีหลายเรื่องมากนะครับ ต้องสมบุกสมบันแต่การลงโทษก็อยู่ภายใต้กรอบครับต้องให้เข้าใจว่ามาเป็นทหารแล้วเราต้องโอนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้คุณสุทินบอกนะครับจะให้ทหารอ่อนแอก็ไม่รู้ว่า จะฝึกไปทำไมอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเราต้องให้เด็กนั้นอดทนแล้วก็แข็งแรงครับ ส่วนเรื่องของอาหารการกินที่มีการโพสต์โจมตีแล้วก็บางหน่วยงานทำไมอยู่ดีกินดีทำไมบางหน่วยงานทำไมถึงอยู่ไม่ค่อยดีกินไม่ค่อยดีเลยเนี่ยนะครับ คุณสุทินบอกว่าอยากให้คนไทยแล้วก็นักการเมืองบางพรรคเนี่ยเข้าไปดูของจริงในค่ายทหาร ส่วนที่กลัวว่าจะมีผักชีโรยหน้านั้นเนี่ย ก็เข้าไปแบบสุ่มๆไม่ต้องบอกเขาว่าจะเข้าไปแบบนี้ได้เหรอถ้าไม่บอกเข้ายากนะค่ายทหารนะคุณสุทินนะฮะจริงๆมันเข้ายากนะมันต้องบอกก่อนนะฮะบอกกล่าว หากเกิดกรณีอะไรก็ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา นะมันเกิดเหตุเมื่อไหร่ก็ให้บอกเราจะได้ไปตรวจสอบถูกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีการพูดกันลอยๆไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้นะครับอย่างทหารซักกางเกงใน เราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะก็ต้อง เอ่อหากว่าจะเจอเนี่ยอันนี้มันก็ต้องเป็นหน้าที่ถ้าเรามันมีข่าวออกมาแล้วก็ต้องไปค่อยๆหาไปค่อยๆสืบนะครับอย่างไรก็ตามคุณสุทินบอกว่าทางกองทัพบกเนี่ยได้ออกมาชี้แจงในกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามระเบียบของทาง ของทางราชการนะครับ อ่ะหลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกหลานไปเป็นทหารเนาะเพราะว่าข่าวมันลบๆออกมานะครับแล้วก็เข้าไปแล้วเนี่ยบางคนไม่ชอบไงนะครับก็เอาตามที่สมัครใจดูว่าปีนี้สมัครใจไปเท่าไหร่แล้วผมก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะฮะเห็นคุณสุทินบอกว่าเฮ้ยถ้ามันใกล้เกณฑ์ทหารแล้วเนี่ยมันจะเต็มนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้เต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นคนเกณฑ์ทหารนะฮะก็กลัวๆอยู่ว่าไม่อยากเป็นนะครับแต่คนก็สมัครเยอะนะสมัครเยอะแต่ไม่ใช่ว่าจะผ่านเกณฑ์แล้วเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์ได้นะฮะเนื่องจากว่าคุณสมบัติบางคนอ้วนเกินไปน้ำหนักเกินไปนะฮะร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่ได้เป็นอีกนะครับอ่ะมาปิดท้ายกันนะครับเรื่องสงกรานต์กันหน่อยนะครับปีนี้จัดยี่สิบเอ็ดวันแต่ไม่ได้ให้หยุดงานยี่สิบเอ็ดวันนะครับเขาก็จะวนเวียนกันจัดไปจังหวัดนี้ห้าวันสามวันสี่วันสองวันก็แล้วแต่ว่าจังหวัดไหนจะจัดกี่วันนะครับซึ่งเป็นงานมหาสงกรานต์นะครับแต่กรุงเทพมหานครครับจะจัดในระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเมษายนนะฮะก็จะมีหลากหลายครับ เขาจะมีแบบคนที่ อยากสาดน้ำแบบอ่อนๆเบาๆระดับกลางหรือแบบชอบแบบสาดเปียกๆเลยเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการจัดหลายที่นะครับมีอย่างเช่นที่ลานคนเมืองศาลาว่ากลางกรุงเทพมหานครในชื่อเที่ยวสงกรานต์ลานคนเมืองนะครับก็จะมีการปักหมุดจุดเริ่มต้นสะดือเมืองปีใหม่ไทยนะเสริมสิริมงคลรับน้ำพระพุทธมนต์นะครับสำหรับสายมูนะฮะก็จะมีกิจกรรมปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ตามประเพณีโบราณนะครับก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์รามันนะจากวัดชนะสงครามมาปลุกเสกน้ำมนต์แจกพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับสายสนุกก็จะมีการจัดกิจกรรมที่ถนนข้าวสารเช่นเดิมนะครับโดยนำประสบการณ์จากปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเอามาปรับปรุงจัดงานให้ดีขึ้นนะครับอย่างการแสดงนะแล้วก็ ห้องน้ำต่างๆห้องน้ำห้องท่าอะไรเนี่ยก็ต้องจัดให้ดีนะครับการเดินทางการฉวยโอกาสการขึ้นราคาก็ต้องดูให้ดีนะฮะถึงแม้ว่ามันจะยากเอาห้องน้ำก่อน อันดับแรกเอาห้องน้ำก่อนนะฮะก็รอดูครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยหกจุดเห็นว่างั้นนะ หนึ่งร้อยหกจุดมีไฮไลท์ สิบสี่ถึงสิบห้า จุดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวกรุงเทพใครที่อยู่ใกล้กรุงเทพโดยปกติแล้วไม่ค่อยมีโอกาสเข้ามากรุงเทพใช่ไหมฮะช่วงสงกรานต์ลองเข้ามาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครนะครับหรือใครอยู่จังหวัดไหนๆนะครับก็ส่งเสริมช่วยกันนะฮะช่วยพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นั้นๆนะครับก็จะได้เศรษฐกิจเราจะได้หมุนเวียนแล้วก็เติบโตเยอะๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่คือทั้งหมดของคืบหน้าข่าวในวันนี้นะฮะติดตามรายการของเราได้นะครับจันทร์ถึงพุธเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับรายการต่อไปเล็กซี่ขยี้บันเทิงติดตามข่าวบันเทิงกับพี่เล็กซี่ได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมโยคณากรและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ